Hello students วันนี้เราจะมาลองใช้ infinitive with to กับ like รวมกันนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนไปแล้วกฎการใช้ บางคนอาจจะรู้สึกว่า อุ๊ย คุณครูคะมันยากจังเลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อน วิธีการอธิบายของมันค่อนข้างที่จะซับซ้อน แต่การใช้ของมันไม่ซับซ้อนเลย และค่อนข้างที่จะง่ายมากๆ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดเพื่อเช็คความเข้าใจเนี่ย เราต้องมาทบทวนโครงสร้างกันก่อน โครงสร้างของประโยคบอกเล่านะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 แบบ แบบที่ 1 ก็คือประธานเอกพจน์ และแบบที่ 2 ก็คือประธานที่เป็นพหูพจน์และ I ประธานเอกพจน์เนี่ย ถ้าเด็กๆสังเกตที่ครูปูขีดเส้นใต้ไว้ มันจะมีความแตกต่างกันระหว่าง 2 อันนี้ คือถ้าประธานเป็นเอกพจน์เนี่ยคำว่า like เนี่ยต้องเติม s ด้วยก็จะกลายเป็น likes ก็จะกลายเป็น likes นั่นเองนะคะทีนี้หลัง to คำกริยาจะต้องเป็นช่องที่ 1 ไม่เติม s es ไม่เติม ing ไม่เติม ed เนาะทีนี้ประธานพหูพจน์และ I I นี้จะเป็นตัวพิเศษใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่า I เนี่ยจะแปลว่าเรามีคนเดียวก็ตาม แต่ I เนี่ยเป็นข้อยกเว้นใช้กฎร่วมกันกับประธานพหูพจน์ ก็คือถ้าประธานพหูพจน์และ I คำว่า like เนี่ยไม่เติม s ส่วนอย่างอื่นๆก็เหมือนกันหมดเลย สังเกตแค่คำว่า like กับ likes แค่นั้นก็พอทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธเนี่ยจะมีความซับซ้อนในการจำนิดนึง แต่พอเราจำได้ปุ๊บมันจะง่ายมากๆ ประโยคปฏิเสธเนี่ยทำได้ง่ายๆ โดยการที่เราเติม does not หรือ do not หน้าคำว่า like นั่นเอง เมื่อกี้โครงสร้างของเรามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แสดงว่าเติม does not กับ do not เพิ่มเข้าไปตรงนี้ เป็นประธานแล้วก็เป็น does not กับ do not ก่อน เราค่อยเป็นคำว่า like นั่นเองทีนี้พอเราเติม does not กับ do not เข้าไปในประโยคแล้วคำว่า like เมื่อกี้นี้ที่ในประโยคที่เป็นประธานเอกพจน์ใช่ไหมคะคำว่า like จะต้องเติม s ต่อท้าย ทีนี้พอมี do not กับ does not ในประโยคแล้วคำว่า like เนี่ยจะไม่เติม s es อีกแล้วคำว่า like เนี่ยให้มายังไงก็เขียนเหมือนเดิมไม่เติม s es ต่อท้ายประธานพหูพจน์เนี่ยเราจะใช้ does not นะคะ หรือตัวย่อของมันก็คือ doesn't ตรงนี้ เด็กๆสามารถเลือกใช้ได้ทั้ง 2 แบบ ยกเว้นครูปูจะบอกว่าเขียนรูปย่อเท่านั้น เขียนรูปเต็มเท่านั้น โอเคไหมคะและประธานพหูพจน์และ I I ใช้กฎร่วมกับประธานพหูพจน์ก็คือใช้ do not รูปย่อของ do not ก็คือคำนี้ค่ะคำว่า don't ถ้าเด็กๆสังเกตนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าคำว่า like เนี่ยเหมือนกันหมดเลย หลังจาก like เป็นต้นไปทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย สิ่งที่แตกต่างกันก็คือถ้าประธานเป็นเอกพจน์เป็น does not หรือ doesn't ถ้าประธานเป็นพหูพจน์และ I เป็น do not แล้วก็ don't ใช้ให้ถูกต้อง เพราะว่าเรื่องนี้มันง่ายมากๆ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกัน ฝั่งแรกครูปูจะไม่ทำนะคะ เพราะว่ามันมีแต่ I เรารู้อยู่แล้วว่า I ใช้อะไรเนาะ เรามาดูตั้งแต่ข้อที่ 9 เป็นต้นไป ทีนี้ ไหนลองดูซิ เขาให้เขียนประโยคเกี่ยวกับตัวเองใช่ไหมคะครูปูจะกำหนดให้ข้อที่ 9 เนี่ย ถ้าชอบครูปูจะวาดรูปยิ้มใส่เนาะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งขอวาดก่อน ข้อที่ชอบครูปูจะยิ้ม ข้อที่ไม่ชอบครูปูจะไม่ยิ้ม ทีนี้เราจะมาดูกันว่า ข้อไหนที่เราจะใส่ like หรือ doesn't หรือ don't like ไว้ได้ ข้อที่ 9 ข้อที่ 9 ประธานเป็น I ใช่ไหมคะครูปูให้รูปยิ้มแสดงว่าเขาชอบหรือเขาไม่ชอบเอ่ย ชอบ พอประธานเป็น I แล้วถ้าชอบเฉยๆ ก็ใส่แค่ว่า like to แบบนี้ คำว่า shop ที่เป็นคำกริยาที่เป็นช่องที่ 1 เนี่ย เขาเติมมาให้แล้วเรียบร้อย shop ในที่นี้แปลว่าชอบไปช้อปปิ้งซื้อของนั่นแหละ ต่อมาข้อที่ 10 my best friend จุดๆ go to the mall or market ครูปูให้ว่าเป็นรูปไม่ยิ้มใช่ไหมคะ ก็คือเป็นไม่ชอบ เพราะฉะนั้น my best friends เนี่ยเติม s ต่อท้ายแสดงว่าเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์คะเป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นต้องใช้อะไรเอ่ย do not like หรือว่า don't like to เขียน to โดยช่องเล็กมาก ต่อมาข้อที่ 11 my best friends เด็กๆดูคำว่า my best friends ตรงนี้ my best friends เนี่ยเติม s ไหมคะ ไม่เติมแสดงว่าเพื่อนเรามีกี่คนเอ่ย มีแค่ 1 คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้เติมอะไรคะ Likes to like มี s ไหม มีนั่นเอง เพราะว่ามีกี่คน 1 คน มี 1 คน หลายคน ข้อต่อมา my friends my friends ข้อนี้เติม s ไหมเอ่ย เติม s นั่นเอง เพราะฉะนั้นครูปูให้รูปไม่ยิ้ม เพราะฉะนั้นต้องเป็น don't like to เหมือนกับข้อที่ 10 เลย เหมือนกับข้อข้างบนนี้เลย ต่อมาข้อที่ 13 my best friends best friend เรารู้อยู่แล้วว่า best friend ไม่เติม s แสดงว่ามี 1 คน เพราะฉะนั้นให้รูปไม่ยิ้มจะต้องเป็น doesn't Like to แบบนี้ อ่ะ ข้อที่ 14 เนี่ย เป็นรูปยิ้มใช่ไหมคะ เหมือนกันกับข้อที่ 11 เลย เพราะฉะนั้นตอบเหมือนกันเลยก็คือ likes to อ่ะ เหลือ 2 ข้อสุดท้าย ข้อที่ 15 เนี่ยเป็น I แล้วก็รูปหน้ายิ้มใช่ไหมคะ เหมือนกันกับข้อที่ 9 เลย ประธานเป็น I ใช้กฎเหมือนกันกับประธานพหูพจน์ก็คือคำว่า like ไม่เติม s ก็เขียนไปเลยว่า like to และข้อสุดท้าย the last one my best friend จุดจุดจุดชอบ My best friend นี่มี 1 คน และให้รูปไม่ยิ้มมาแสดงว่าไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเติม doesn't like คำว่า like ถ้าใส่ do not ถ้าใส่ do not กับ does not หรือ doesn't กับ don't แล้วเนี่ยคำว่า like จะต้องไม่เติม s เด็กๆ ถ้าเด็กๆ ดูเปรียบเทียบกันตรงนี้มี doesn't คำว่า like ไม่เติม s แต่ตรงนี้ไม่มี doesn't คำว่า like เติม s เฉพาะข้อที่เป็นประธานเอกพจน์เท่านั้นครูปูคิดว่าเด็กๆ เริ่มจะเข้าใจการใช้แล้ว ขอให้เด็กๆ ตั้งใจดูให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเราใกล้จะสอบแล้วสำหรับวันนี้นะคะ That's it for today ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย.